อากาศร้อนเท่าใดนั่นสิว่าสิไปอาบน้ำอยู่ ขึ้นไลฟ์ อั่น ลงนี่ก็สิไปอาบน้ำอยู่ ขึ้นเทิงเรือนเฮ็ดเวียกบ่ได้ดอกตอนนี้ร้อนโพด ร้อนร้อน พื้นก็เขียวเขียวบ่ทันได้ไปขัดพื้นอยู่มันร้อนคักร้ายย้านเป็นลม อั่น น้ำหูบ่เท่ากัน แงบพู้นแงบพี้ก็สิเป็นลมซะดอก เห็นอั่นรัฐบาลเขาว่าเขาสิให้เงินอั่น ผู้เฒ่าพันหนึ่งแล้ว โอ้ย ดีใจสิได้เงินผู้เฒ่าพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้พันหนึ่งตื่มแต่ก่อนได้หกร้อยบัดนี้ก็สิได้มาพันหนึ่งก็สิไคอยู่ ให้ได้พันหนึ่งจัก อั่น สี่เดือนห้าเดือนค่อยไปเบิกมาใช้ <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านกับใครเหรอ โอ้ อยู่บ้านกับเจ้านายนี่ล่ะ ป้าเดือนอยู่บ้านกับเจ้านาย เจ้านายเขาเจ้าก็อยู่ทางใน ป้าเดือนก็อยู่ในข้างนอก อยู่บ้านกับเจ้านายนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ เขยอุบลมารับชมรับฟังด้วยค่ะ แดด แดดแรงพู้นน่ะเห็นบ่ เบิ่งข้างนอกเด้อ พู้นน่ะแดดคักหลายพู้นเห็นบ่ แดดแดดเนี่ย ป้าเดือนมาหลบอยู่ข้างในซื่อซื่อมันแดดคักแดดแหน่คักหลาย พู้นน่ะแดดคักหลายเห็นบ่จนว่ามันเป็นเปลวขึ้นมาเทิงอั่น อั่น ทางอั่นประตูพู้นน่ะ แดดคักแดดแหน่หลายพี่น้องเอ้ย แดดคักมื้อนี้แดดคักร้าย มื้อวานนี้ฝนตกมื้อนี้แดดออกคักคักจั่งว่าขอบคุณหลายหลายเด้อสามล้านดวงใจ แดดคักแดดแหน่ แดดอิหยังพิลึกพิลืมให้ โอ้ย แดดคัก แต่ว่าก็ไคอยู่แดดก็มีลมอยู่ดอก ลมใบไม้ติงหน่องแหน่งหน่องแหน่งอยู่ ทางลำปางแดดบ่ แดดบ่น้อทางลำปางเนาะ ทางพี้ล่ะแดด กรุงเทพมหานครแดด กรุงเทพมหานคร แดดคักแดดแหน่กรุงเทพ แดดบ่มีบังคือเบิ่งดูน่ะจนป้าเดือนบ่ได้ อั่น ออกไปข้างนอกป้าเดือนร้อนแรง ไปซื้อย่างไปกลางร่มว่างหั้นก็ไปซื้ออาหารมาให้แมวกิน แดดมันแรงคักโพด แดดแรงจริงๆ มื้อนี้แดดแรงกรุงเทพแดดคักบ่ว่าหม้องใดก็แดดเด้อกรุงเทพย่างไปไสแดดเบิดบ่มีฝนเลย คันแดดแบบนี้บ่ทันโดนก็แม่นอั่นหน้าหนาวล่ะ เพราะว่าอั่นเดือนตุลา เดือนตุลาแล้วก็เดือน อั่น กันยาตุลาแล้วก็สิแม่นหนาวแล้วบัดนี้ สิแม่นหนาวแล้วจักหน่อย ปลายฝนต้นหนาวแล้ว อยู่ทางพู้นแดดบ่น้อทางพี้แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่ เมื่อคืนนี้ก็ป้าเดือนก็นอนดึกดึกเดะตีหนึ่ง นอนตีหนึ่งคุมื้อตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งเที่ยงคืนคุมื้อคุมื้อ มื้อใดก็ดาย ขอบคุณหลายหลายเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอบคุณหลายหลายได้สองคอมเมนต์พี่น้อง